ปิดจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ต้องเสียบปลั๊กทุกครั้งนะคะ เสียบปลั๊กอยู่ทางด้านหลังเหมือนกันค่ะ ต่อกับไฟบ้านได้เลยนะคะปึ๊บแบบนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตัวเครื่องนี้ก็คือสามารถปั่นมือและปั่นเท้าได้นะคะ โดยที่หน้าจอตัวนี้จะแสดงผลเป็นแบบ แอล อี ดี สามารถสัมผัสได้นะคะ ส่วนของหน้าจอเนี่ยจะมีปุ่ม สอง ปุ่มด้วยกันก็คือปุ่ม Start กับ Stop นะคะ แล้วก็ในส่วนของการเลือกโหมด ซึ่งโหมดจะมีทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะคะ หน้าจอจะโชว์เป็นตัว Speed นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ Distance สำหรับหลังจากคนไข้เริ่มสตาร์ทปั่นแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นเวลานะคะ ตัวนี้จะเป็น time เอ่อ treatment time นะคะ ก็คือจะนับถอยหลังเนาะ แล้วก็สามารถเลือกโหมดได้ สาม โหมด ก็คือกดจากตรงนี้ มันจะมีโหมด Smart นะคะ โหมด Active แล้วก็ Passive นะคะ ส่วนของตัวนี้จะเห็นว่าเขาจะมีปุ่มที่เอ่อเป็นไฟที่แสดงเป็นบลูทูธนะคะ ซึ่งเขาจะเชื่อมต่อกับตัวรีโมทตัวนี้นะคะ โดยที่ตัวรีโมทนะคะ ก็จะมี Start Stop เช่นกันนะคะ ปุ่มการเลือกโหมดนะคะ แล้วก็สามารถปรับตัว speed ได้นะคะขึ้นและลงนะคะ แล้วก็ resistance นะคะ ก็คือแรงต้านนะคะ แล้วก็ส่วนของตัว spa spastic นะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถ detect ได้ด้วย รวมไปถึงตัวนี้สามารถปรับเวลานะคะแล้วก็ในส่วนของตัว direction สามารถปั่นไปข้างหน้า แล้วก็ปั่นถอยหลังได้นะคะ รวมไปถึงระบบตัว smart นะคะ ก็คือจะเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งที่เป็นโหมดพิเศษที่เขาแยกออกมาให้นะคะ โอเค ก็ในส่วนของตัวโหมด smart นะคะ จะเป็นการที่รวมกันระหว่างตัวโหมด Active และ Passive นะคะ โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาจะเริ่มตัวระบบมอเตอร์ก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบ Passive แหละ แต่ว่าถ้าคนไข้มีแรงนะคะ สามารถที่จะปั่นเองได้ ตัวนี้ก็คือเอ่อตัวระบบอะค่ะ เขาก็จะสามารถที่จะล้อตามแรงของคนไข้ได้ด้วย ถ้าคนไข้ปั่นแรงกว่าตัวเครื่องที่เราเซตนะคะ ตัวเครื่องก็คือจะปรับความเร็วเท่ากับคนไข้นะคะ แล้วก็ถ้าคนไข้ปั่นช้าลงเขาก็จะค่อยๆผ่อนลงมาตามที่เซตไว้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถช่วยคนไข้ได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ รวมไปถึงตัว spastic นะคะ ถ้าสมมุติคนไข้ปั่นปั่นปั่นเกิด spastic ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ระบบจะมีการ detect ให้ทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน ก็จะพอมัน detect เรื่องของความแรงนะคะ แล้วก็จะ reverse ตัว direction ให้คลายตัว spastic ได้ด้วยนะคะ โอเค